ส่วนประสงค์ของฉันหนีข้าฝ่าขาที่จะขาหาปากไปอยู่ที่กันโดยที่ลายสวรรค์มันสุขมันมวนใจผู้ขาจะมวนอยากดูอยากชมส่วนแม่ที่ผมไปสู่ข้อหน้าแต่มันบอกเป็นตาเดินกลับลงมามาเอาขาเกิดขาฝันอยู่ข้างล่างท่านที่งานแต่หนีหอดตายกับบ่หอดทำหน้ามันใจเอาโทษทิ้งเป็นของมีโยชน์ตั้งแต่ที่ ขาดทองกระดาษกับบ่มีจักลั่นส่วนกระดาษมันก็มีแค่หำอยู่ใต้กงขาก็ถูกที่รถหมาหลองเขียนกับประจอบอยู่เฮือนบ่ได้เอามา มาละเพื่อ แม่หำมันคือไปอย่างแท้เกิดชาตินี้มีแต่ท่านยังแน่เป็นสิ่งเป็นอันเป็นหมอแห่แต่พันตามโค้งสูงพ้นได้บรรลุไปหอดไปถึงที่จังเหมือนท่านอย่างในลาไปสันฟ้านี่ไปด้วยคนบุญถึงหากว่าแม่คุณเหนือปันอื่นแต่แม่ก็กำลูดลงมาหาดินมาเห็นหอดเขาหินทับก้มเขาปล่อยเขามากอดเอาถอยเอาวันเพื่อที่หอดกระบาลหอดโคตรหอดโค้ง
สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ หลังจากที่มื้อวานนี้เราเล่นอยู่ที่เมืองพลนะครับ แห่พร้อมหมอลำพร้อม นะครับมื้อนี้ตอนเช้า ได้มาแห่ผ้าป่าแห่กองเงินนะครับ เข้าวัดตาลเลี่ยงครับบ้านผือ ตำบลพระลับเมืองขอนแก่นครับมื้อแลงปฐมบันเทิงศิลป์ปิดวงครับอยู่บ้านผือครับพี่น้องครับ บ้าน เกิดรถแห่บ้านเกิดเมืองนอนรถแห่นี่แหละครับผม มาแห่เอาบุญน้ำเพิ่นนะครับ
บัดนี้เขายังหากันค่อยๆที่วัดหินถ้าที่เหลือเห็นผู้ขาห่วยบักลาสิก็กันไปใส่เขาว่าเขียวบ่ไว้เหลือผู้เดียวอยู่นาเรื่องปานที่ทีไปเฮ็ดยังมาเอายาดีโควิดกันเมื่อหัน
ถอดแมส
พากันไปเด้อว่าสั่นเป็นลาผมเลยถามว่าเอามาจากไสแล้วเบิดใจเขาครับ
มื้อนี้รอบเช้า เขาบ่ได้เล่นสดนะครับเขาเป็นแห่ กองเงินนะครับ เขาเจ้าให้เปิดซาวเอาว่าซั่น เปิดซาวงานแรกตั้งแต่เฮ็ดรถแห่มา เปิดซาวงานแรกครับพี่น้องครับ นี่ครับที่เป็นแห่กองเงินนะครับ ครับ
โอ้ยบ่เห็น
เห็นบ่ครับ
มันบ่เห็นมันบ่เห็นรถ
เห็นอยู่
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาข้างหน้ามาข้างหน้า
ครับ เดี๋ยวมาถ่ายรูป
ลูกกับผู้บ่าวแหม มันเป็นก้อนบ้านก้อนเมี่ยงเขาหมู่เฮา มีโอกาสได้เต้นบ่นี่
ลง หนึ่ง สอง สาม ครับ เสียงประชาสัมพันธ์
ยกหน่อย
รอบพ่อแม่พี่น้องอยู่ใน
งามบ่ดิ
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วม
เยี่ยม
ทำบุญ
เยี่ยม
ต้นผ้าป่าเพื่อที่จะถวาย
เลย
ครับ
ที่รับพงษ์แม่พันธุ์นาคประเวศ 100 บาท
เอาไมค์เพิ่นนะ ไมค์เพิ่นเว้านะ
จากสำนักงานบ้านพักเลขที่ 260 หมู่ 1 บ้านตำบลท่าลัด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ 098
ชิค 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 ชิค
ต้นดอกเงิน ต้นผ้าป่า เอาละออกไปพร้อมกัน พิเศษสำหรับลูกๆ หลานๆ เพราะว่าในปีนี้ทางจังหวัดทางอำเภอเพิ่นก็ได้เปิดเป็นทางการแล้วก็โดยทางผู้นำชุมชนได้ประสานไปทางศิลปินอีสาน
อันนี้ไมค์ของรถแห่ได้ป่ะ
อาเสียของรถได้นี่
ครับ ศิลปินอีสานเพิ่นอยู่บ้านผือของเฮานี่ล่ะ เพิ่นมาอยู่บ้านผือเฮาหลายปีแล้ว เพิ่นก็มีโอกาสมาซอยหลายครั้งแล้ว เพิ่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง
นี่ แห่เทียนเข้าพรรษา แห่เทียนพร้อม แห่กองเงินพร้อมครับ
ซอยสำหรับงานบวชเทียนพรรษาเฮา เพราะว่ามันหลายปีแล้ว เฮาบ่ได้สืบทอดวัฒนธรรมตัวนี้ เพราะว่าในปีนี้ก็ทางจังหวัดทางอำเภอเพิ่นก็ได้เปิดแล้ว เกี่ยวกับโรคโควิดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเฮาก็ได้ปลดปล่อยหลายปีแล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องเฮาได้ม่วนได้ชื่นกันเกี่ยวกับบ่ว่าจะเป็นรถแห่ศิลปินอีสาน กลองยาว พี่น้องชาวบ้านผือเฮา เพราะนั้นก็เรียนประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องเฮาเตรียมตัว 8 โมงครึ่งเฮาออกมาตั้งขบวนกัน ร่วมกันไปรักษาวัฒนธรรมประเพณีพี่น้องชาวบ้านผือของเฮา ศิลปินอีสาน เพิ่นสิได้นำขบวนของเฮาออกไปทางวัดตาเลียงพุ้นละ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮามาร่วมนำกัน
ครับ แต่มีคุณยายเจริญ ทิพยเมธ เพิ่นได้มาร่วมผ้าป่านำกัน ร่วมในกองอำนวยการครับ 100 บาทครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮา ถ้าประธานกลุ่มที่ได้นำซองมา หรือถามพอจะไปก็ให้เฮานำไปทางวัดพุ้นละ เพื่อไปถวายทางพระ ทางหลวงพ่อ เพื่อได้สร้างพระธาตุเจดีย์ของเฮาอีกต่อไป เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวบ้านผือของเฮาทั้งสามหมู่บ้านร่วมด้วยช่วยกันนะครับเด้อ ลูกหลานเยาวชน ลูกๆหลานก็มาเบิ่งว่าการรักษาวัฒนธรรมประเพณีเฮาเป็นจั่งใด ฮีต 12 คอง 14 เพราะฉะนั้นก็ให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านผือ
โอเคครับพี่น้องครับ ฝากเข้าไปติดตามในช่อง YouTube โหน่ง วิชิตชัย Channel ในเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไลฟ์สดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม แล้วยังเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ